น้องเบสทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีครับวันนี้น้องเบสนะฮะมาดูรถนะครับเพื่อเตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะครับลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าที่น่ารักมากเลยนะครับ ก็ สวัสดีก่อนนะครับวันนี้อยู่กับน้องเบส Ford Auto Gallery นะครับหรือว่า Ford Pro ตามสั่งนะครับวันนี้ก็ติดตามนะครับรถที่จะเตรียมไปปล่อยวันพรุ่งนี้นะครับลูกค้าคุณโอมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวรถด้วยนะครับ ก็ได้รถเป็นราคาใหม่นะครับก็คือลดลงนะครับแต่ว่าสเปคเนี่ยยังเหมือนตัวเก่าอยู่เลยนะครับซึ่งเป็นตัว
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาอยู่ที่ 1,429,000 บาทนะครับซึ่งตรงนี้สเปคเนี่ยยังไม่ได้ลดนะครับก็เป็นเรื่องที่โชคดีมากสำหรับลูกค้าที่จองในช่วงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวแต่งเสร็จเนี่ยน้องเบสมารีวิวให้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดู ชมหน้าคุณลูกค้าสุดหล่อของผมนะครับแล้วก็คุณดาวนะครับที่มาออกรถกับผมนะครับก็เดี๋ยวติดตามเรื่อยๆนะผม กำลังติดฟิล์มนะครับ Everest Sport นะครับตัวนี้ สีดำเลยนะครับ นี่ครับ
บอกขั้นตอนหน่อยค่ะ
ขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวมีติดฟิล์มล้างรถขัดเคลือบสีพ่นกันสนิมนะครับแล้วก็พร้อมกับแต่งด้วยนะครับแต่งเสร็จก็เดี๋ยวมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะติดต่อกับลูกค้าตลอดนะครับนะฮะก็จะมีรถแต่งนะฮะก็มีศูนย์บริการ เยอะเลยนะครับสำนักแต่งคือหลายคันมากนะครับลองดูนะครับก็จะมีแต่งตรงนี้นะครับคือรถจอดเยอะมากนะครับใน Auto Gallery เนี่ยสำหรับลูกค้าที่แบบว่าอยากได้แรงบันดาลใจว่าจะแต่งรถแนวไหนนะครับก็เป็นเรื่องข้อดีมากนะก็คือลงมาดูได้เลยนะครับว่าฉันชอบแนวนี้แนวนี้นะครับเนี่ย ก็น้องเบสอยู่ที่ปทุมนะครับลองดูได้ นี่ก็เป็น XLT นะครับก็แต่งสติ๊กเกอร์ลาย Raptor นะครับ นี่ครับ นี่ก็กันชนท้ายนะครับ แคป4ประตูแล้วก็นี่ฮะอะไรของแต่งนะครับ ระวังรถระวังรถครับพี่ นะครับ จะมีช่างแต่งอยู่ตรงนี้เยอะเลยนะครับ มีทั้งแบบเดิมๆแล้วก็แต่งนะครับนะครับ นี่ครับ นี่ก็เอเวอเรสต์นะครับ แต่ง นะครับ เพียบเลยนะครับสำหรับลูกค้าใครที่อยากดู Ford Auto Gallery ก็เข้ามาดูได้เลยนะครับเดี๋ยวไงน้องเบสอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆนะครับผม วันนี้นะครับรถคุณลูกค้านะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับก็มีทั้งซุ้มล้อกระจังหน้านะครับนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับตัว Sport Everest Sport นะครับตัวนี้นะครับสวยๆงามๆเลยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราไป เจอลูกค้ากันดีกว่านะครับว่าเขาจะโอเคหรือเปล่านะครับผมนี่ฮะ